เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อครูบาวัง พรหมเสโนปี 2506 ตำนานเครื่องรางแห่งเมืองตากที่สะท้อนบารมี พระผู้เปี่ยมด้วยเมตตา ในบรรดาพระเกจิสายเหนือตะวันตกที่ได้รับการกล่าวขานในด้านเมตตาบารมี หลวงพ่อครูบาวังวัดบ้านเด่น เป็นชื่อที่ศรัทธาทั้งชาวบ้านและนักสะสมนับถืออย่างสูง
นี่ครับพระ พิมพ์เดียวกันนะ ทุกอย่างเนี่ย
แม้เวลาผ่าน
มันจะเหมือนกันหมด
ไปกว่าครึ่งศตวรรษแล้ว
เพราะเกิดจากแม่พิมพ์เดียวกันทั้งหมด
แต่พุทธคุณของวัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสกยังคงถูกเล่าขานอย่างสม่ำเสมอ
ตั้งแต่อย่างกระจ่างเนื้อเส้นขนแมว นะเนี่ย มันจะเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยครับ
โดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกปี 2506ที่ได้รับการ
เพราะเกิดจากแม่พิมพ์เดียวกันเพราะ พระมันมีแม่พิมพ์เดียวแน่นอน บล็อกต้นน้ำนะ
ยกให้เป็นที่สุด
นอกจากพระ
งานยุคต้น
ตีถอดพิมพ์ไปแล้ว มันจะรายละเอียดเราเนี่ย
และเป็นหนึ่งในเหรียญที่หายากของสาย
มันจะทำมาได้เหมือน ทีมงานข้อตะปากเนี่ยเขาบังค่าผมเนี่ย
เมืองตาก หรือสายเหนืออีกเหรียญหนึ่ง
มันจะทำมาได้เลย ลักษณะลายเส้น
ประวัติความเป็นมาและเจตนาในการสร้างเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อครูบาวังสร้างขึ้นในราวพ.ศ.
มันจะมีเหมือนกัน เนี่ยมัน เขาสามารถใช้การเปรียบเทียบได้ถ้ามีบล็อกต้นน้ำ
2506 ซึ่งเป็นช่วงที่วัดบ้านเด่นกำลังมีการก่อสร้าง
แต่ถ้า เขาว่าของเขาแต้เราขึ้นกล้องแบบนี้มาเปรียบเทียบกันเลย
และบูรณะเสนาสนะ
วัดใส่กันเลยว่าอันไหนจุดต่อจุดเนี่ย
ชาวบ้านและลูกศิษย์นำโดยท่านอำพันธ์กิติกจรและท่านจอมพลถนอมกิติกจร
มันเหมือนกันกอ ถ้าเขายังไม่เชื่อว่า โลหะเขาสามารถ
ซึ่งท่าน
สืบค้นได้แห่งกรรมว่าโลหะปีนั่น
ตอนนั้น ยังดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี
ใช่โลหะชนิดไหน เพราะโลหะเป็นการนำเข้ามาผลิต
ของประเทศ อยู่ในสมัยนั้น ได้ขออนุญาต
และในพระราชบัญญัติเนี่ย
หลวงพ่อจัดสร้างเหรียญที่ระลึกครบรอบอายุ 72ปี
ก่อนปี 2520 เอกชนบ่สามารถ ผลิตหรือปั้มเหรียญเองได้นอกจากโรงกษาป
หรือที่ชาวบ้าน เขาเรียกกันติดปากว่าเหรียญหกรอบ
เนี่ยข้อมูล
จัดสร้างในจำนวนไม่มากนัก เพราะไม่เน้นสร้างวัตถุมงคลเพื่อหวังเชิงพุทธพาณิชย์ ดังนั้นเหรียญของหลวงพ่อครูบาวังจึงมีจำนวนไม่มากนัก ที่ผ่านการปลุกเสกอย่างตั้งใจ ทำให้เหรียญปี 2506 งานแท้จากมือท่าน ที่นักสะสมให้ความสำคัญ
บล็อกมันล่าครับ
มากเป็นพิเศษ
อีกอย่างหนึ่ง
จึงเชื่อกันว่าเหรียญรุ่นแรกได้รับพลังจิตเต็มที่จากการอธิษฐานจิตของหลวงพ่อนั่นเอง
มันใช้การ CNC หรืองานข้อตะปากที่ใช้ความร้อนกระนำ
ในด้านพุทธศิลป์และเอกลักษณ์ของเหรียญ
แต่ลักษณะเส้นเนี่ยมันเนี่ย
เหรียญรุ่นแรกมีรูปทรง
มันจะเหมือนกันทุกอย่างเลยครับถ้า
คลาสสิกแบบไทยรี
พระที่เกิดจากแม่พิมพ์เดียวกันนะ
ขนาดกำลังพกง่ายเรียบแต่ขลัง
นอกจากบล็อกล่ามันก็จะความคมชัดอ่ะมันอาจจะซึก
ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อครึ่งองค์แสดงถึงความสุขุมเมตตาและความมั่นคงของจิต
อัน นี้น่าจะหลัง เดี๋ยวจะก่อน งานดำมันจะคมชัดกว่า
ใบหน้าของท่านโดดเด่นด้วยแววตาที่ดูอ่อนโยนเป็นเอกลักษณ์ที่นักสะสมจำได้
ครับ ถ้าบล็อกต้นน้ำ
และนำไปเทียบเคียงหาเหรียญแท้ได้
ปั๊ม ต้นเลยจะคม อย่างเนื้อนิกเกิลอย่างนี้นะ
ด้านหลังประกอบด้วยอักขระยันต์
อย่างเนื้ออย่างเนี้ย เดี๋ยวเราจะพอก่อน
พุทธนามที่ผสมผสานแนวล้านนา
แต่ลักษณะพระ ตีเกิดจากแม่พิมพ์เดียวกันเนี่ย
เส้นยันต์วางอย่างมีระเบียบ
มันจะมีลักษณะ
ตามแบบฉบับ
ตีเหมือนกันทุกอย่าง
วิชาที่หลวงพ่อครูบาวังท่านเชี่ยวชาญ
อันนี้คือความชัดเจน
พิมพ์ยันต์แบบยุคต้นมักพบ
การแก้
มีความลึกและคม มีความ เป็นโบราณและสภาพผิวเป็นธรรมชาติตามกาลสมัย
แก้บล็อก ลักษณะอี
ไม่เรียบตื้นจนผิดสมัยไป เนื้อเหรียญที่ปรากฏพบ เนื้อทองแดงรมดำ เนื้อทองแดงกะไหล่ทอง เนื้อนิกเกิลผสมเนื้อเงิน และเนื้อนิกเกิลกะไหล่ทอง ซึ่งเนื้อนิกเกิลผสมเงิน เป็นเนื้อที่หายากกว่าเนื้ออื่นๆ และเล่นหากันในระดับในราคาค่อนข้างสูง
สอง
พุทธคุณเล่าขานกันไม่รู้จบ
เป็นทองแดงดำ
ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเหรียญรุ่นแรกของท่านมักถูก
มันสืบหาได้พี่อย่างมูนี่นะกะพีประวัติอย่างเปิ้ลนะ
กล่าวขานด้วยประสบการณ์มากมายทั้งจากชาวบ้านในพื้นที่ไปจนถึงนักเดินทางที่ได้รับเปลี่ยนจากมือหลวงพ่อ
พอได้พิธีนั่นใน
จะเป็นข้าราชการทหารตำรวจก็ดี หลวงพ่อครูบาวังมี
แต่ครับเพราะว่ามันเกิดจากไอ้
ท่านเหรียญท่านมีพุทธคุณโดดเด่นในหลายด้านเช่นเมตตามหานิยม
เปิ้ลล่างก่อน เนี่ยมูเนี่ยกับพี่เหรียญแล้วนี่ที่ผมบอกเนี่ยถ้า
ผู้ที่บูชามักพบว่าเป็นที่รักของผู้คน
มูเนี่ยมันจะชัด
โดยทั่วไป
แล้วมันจะลักษณะผ้าแกน่ะ
เจรจาติดต่อ
อย่างเขาสเก็ตภาพเนี่ย
เรื่อง การงานราบรื่นผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนค้าขายดีมีโชค
แต่กับพี่เหรียญน่ะเปิดใจกระดาษทราย ครับ
จากการพบคนดีที่เข้ามาช่วยเหลือ
ตีเข้ากับพี่เหรียญ
ด้านการแคล้วคลาดคุ้มภัยเป็นพุทธคุณที่พูดถึงมากที่สุด
มันเกิดจากแม่พิมพ์
แม่นแรงกระแทก
หมูเนี่ยครับ
ทั้งในเรื่องของอุบัติเหตุ
มันก็แรงกระแทกป๊อกลงไปเนาะ
เหตุร้ายต่างๆ ป้องกันพยันตรายต่างๆ และ
เนาะ
เนี่ย
รอดพ้นจากอันตรายต่างๆ หลายคนเชื่อว่าเหรียญรุ่นนี้มีพลังคุ้มตัวสูง
เส้นแล้วเนี่ยมันจะทอดมาติดปีแล้ว กล้องหนา
เพราะปลุกเสกโดยตรงจากท่านในยุคที่
กล้องสิบเอ็กมันบะหันเส้นกับพี่เหรียญแล้วนี่นา
ท่านยังดำรงขันอยู่
บะหันเลยกันเนี่ยถ้าซูมไปเข้าไปแล้วปุ๊บมันจะหัน เนี่ยคือ ข้อดีของกล้องกำลังขยายเนี่ยที่ผมบอกในกับพี่เหรียญเนี่ยสำคัญเนี่ยตัวเนี้ย
ความสำคัญในเชิงการสะสม
เพราะมันจะทอดมาติด
เป็นเหรียญที่ใช้ในการเสริมดวงเสริมชีวิต
ต่อเลยจะฟอสปาร์กกันยังทำได้บดี
ความเมตตาสูงสุด ของหลวงพ่อครูบาวังทำให้วัตถุมงคลของท่าน
อันนี้คือ ถ้าซูมตั้งแต่ปุ๊บจะหัน
เป็นที่นิยมใน
แต่ถ้ามาซูมอย่างตะเกียบ
ผู้ประกอบอาชีพอิสระนักธุรกิจ ข้าราชการทหารตำรวจ เปิด และช่วยเปิดโอกาส
ปัจจัยแม่
และชีวิตราบรื่นขึ้นอย่างเป็น
ยังเป็น เล็กหนาเป็น แกะพิมพ์หนา
มงคลความสำคัญ
มันจะคัดเอากระดาษทรายคัดให้เรียบก่อน
ทำไม ต้องรุ่นแรกปี 2506 เป็นเหรียญยุคต้น ซึ่งจัดสร้าง ในช่วงที่หลวงพ่อครูบาวังท่านยังมีความแข็งแรงและเรื่องวิชา
เนี่ยถ้าใจกล้องมาขยายคือ
จำนวนสร้างไม่มาก
ลองตี
ทำให้ปัจจุบันพบของเดิมสภาพสวยยากมาก
ศึกษายังผมศึกษาเนี่ยผมหู อย่างที่ผมบอกเนี่ยมูเนี่ย
มีความหมายเชิงประวัติศาสตร์ในยุคนั้น
กับพี่เหรียญแล้วเนี่ย มันจะบ่งบอกได้เลยว่าเป็นพระแต้
เป็นตัวท็อปของสายหลวงพ่อครูบาวัง
ที่เกิดจาก
ก็ว่าได้นักสะสมมัก
แม่พิมพ์ ตัวเดียวกัน
เริ่มต้นจากรุ่นอื่นแต่สุดท้ายก็ต้องมาจบ
เพราะลักษณะเส้นเราเนี่ย จะเหมือนกันทุกอย่างเลยพิมพ์เดียวกัน
ตามหาเหรียญรุ่นแรก เพราะถือเป็นหัวใจของสายนี้
แค่ความชัดยังปั๊มต้นน้ำกา
ราคาเติบโตอย่างต่อเนื่องทั้งในวงการนักสะสมและนักลงทุนด้านพระเครื่อง
ปั๊มปลายปั๊มอาจจะล่า ครับ
สำหรับ ผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อครูบาวัง
มันเนี่ยก็มูเนี่ยที่ผมบอก
เหรียญรุ่นแรกปี
ปั๊มหลังๆเนี่ยปั๊มจะเริ่มล่าละ
2506 จึงเป็นมากกว่าเพียง วัตถุมงคลแต่เป็นมรดกทางศรัทธาที่เชื่อมโยงผู้บูชา กับบารมีของท่านอย่างลึกซึ้ง
เนี่ยลักษณะของการแก้พิมพ์เนี่ยก็ เนี่ย ซูมเข้าหันชัด อันเนี้ย เนี่ยคือลักษณะการแกะพิมพ์ หมูเนี่ยจะถอดบัตรติดครับรายละเอียดหมูเนี่ย
ครับแม่น
<laughs>
มันเป็นเหรียญแกะเนาะธรรมดา มันก็จะเหมือนเหรียญแกะปัจจุบันเนาะเหรียญแกะปัจจุบันมันใช้ CNC
ไอ้ CNC
มันโค้ง
CNC มันมีแค่แกน X กับแกน Y มันบ่สามารถ